เนี่ยมันจะหยุดไม่รู้มันหยุดทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เออเราก็เดินนะครับ แล้วก็ เดินไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆเดินค่อย
สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับ โอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับเกม MuArchangel นะครับ
วันนี้มาลองเล่นอ่าอีเวนต์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ขนส่งสมบัตินะครับ โดยเป็นสมบัติของกอบลินนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันจะเมื่อกี้มันขึ้นข้อความว่ามันไม่ใช่เวลาที่มันจะได้โบนัสนะครับ เราจะเข้าไหมนะครับ อันนี้ด้านขวาสมบัติทองคำนะครับ ลองกดดู มันเข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็แล้วมากดสมบัติแลกเงินดูก่อนนะครับ ก็อ่าต้องด้านขวานะครับ สังเกตนะครับ มันจะต้องกดให้มันแสงขึ้น มันจะมีแสงปุ๊บขึ้นมาฮะ แล้วเราก็กดขอความช่วยเหลือนะครับ แล้วคราวนี้มันพอขึ้นขอความช่วยเหลือสักพักนึงเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยเราตรงคำว่าเปิดแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีสมบัติ ไอ้เจ้าตัวเนี่ยครับ กอบลินขนทองนะครับ แล้วก็เดินเดินเดินตามไปได้เลยนะครับ เดินตามไปได้เลย คือจะกดเดินตามเองหรือด้านซ้ายมันจะมีคำว่าปุ่มตามสมบัตินะ ถ้าเรากดปุ๊บ แล้วก็มันก็จะเดินตามเองให้เราไม่ต้องคอยกดนะครับ ตรงเนี้ย เวลาเวลาบางครั้งเราต้องบังคับเอง เพราะว่าระหว่างไอ้แมปเนี่ย มันจะมีคนแบบยิง monster หรือว่าฆ่ากันบุ้มบัมตุ้มคำอยู่ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินเดินไป ถ้า บางครั้งจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาตี กอบลินของเราด้วยนะครับ แล้วก็ต้องโจมตีนะครับ เปิดตีเลยครับ โจมตีไปเลยนะ อันนี้อยู่ที่ว่าใครมาตีนะ ถ้าเป็นแบบพลังเยอะๆห่างกันเยอะๆเนี่ยเราไม่ไหวเราก็จะตายนะครับ ตายแล้วก็กดเกิดขึ้นมาใหม่เฉยๆครับ แล้วเท่าที่สังเกตนะฮะ ไอ้กอบลินเนี่ยบางทีเวลามันเดินมาเจอแมงป่องเนี่ยมันจะช้าลงด้วยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเหมือนจะหยุดเนี่ย เดี๋ยวสักพักนะ เนี่ยมันจะหยุด ไม่รู้มันหยุดทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เออเราก็เดินนะครับ แล้วก็ เดินไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แล้วก็เดินรอจนมันไปถึงเป้าหมายก็พอนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก่อนนะครับ เนี่ยด้านข้างก็มีคนตีกันอยู่นะ บางทีเราก็โดนลูกหลงนะ เดินมา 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 ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะสบายหน่อย ถ้าเราเลือกช่วงระยะเวลาเล่นที่แบบว่า เอ่อนอกช่วงเวลานะครับ มันจะมีระยะเวลาโบนัสอยู่ ซึ่งเราระยะเวลาโบนัสเนี่ย เราก็จะได้แต้มเยอะกว่านี้ แล้วมาถึงเนี่ย อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ของนี้เองง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่เล่นอยู่แล้วก็งงๆนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูส่วนอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมด ตัวสีทองๆด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาทดลองเล่นแล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่มันจะมีเลือกอีกเป็นอีกฝั่งด้วยนะครับ ส่วนผมยังไม่ได้ลองนะ ผมลองแต่ฝั่งขนส่งกอบลินนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจโหมดการเล่น สมบัติกอบลินได้ดีขึ้นนะครับ โอเคสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม